พร้อมกันนะ3 2 1ฟู โอ้ยโอ้ยแม่งตีลังกาเลยฮะรถบิ๊กฟูเล่นในน้ำดีมากครับทุกคนโอ้โหโซ่สมานฉันท์กันมากฮะช่วยกันดึงอยู่ฮะ โอ้โหยังไม่ยอมให้ต่อจากขอบรางครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเริ่มออกแล้วเว้ย Lamborghini ฮูลาแคนกับแลมโบกาลาดอครับผมชื่อทะลึ่งจังเลย <laughs> ไปฮะ โอ้เอาละฮะวันนี้ครับเล่นแบบตึงโซ่นะทุกคนไหลไปพร้อมๆกันนะ โอ้โห มาดูกันนะ มันจะเป็นยังไงฮะ โอ้ เฮ้ยอุ้ย ตูดนะดึงสเกิร์ตหลังโล่งโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอย่างโล่งเลยอะ โอ้โหตูดตรงนี้โล่งมาก <laughs> ข้างในเหมือนไม่มีอะไรเลยอะโอ้โหแล้วแข่งกับกาลาดอครับผม โอ้โห หมุนเลยฮะ โอ้โห อันนี้หลังคาไหลทิ่มลงมาเลยฮะ เอาเรื่อง เอาละฮะ โอ้กระบะแลมฮะคู่แข่งกับฟอร์ดใช่ไหม โอ้แต่ว่าตึงกว่าฟอร์ดเยอะนะคันนี้ แดกน้ำมันก็สดน้ำมันแบบดุเดือดมากฮะ แลมตำรวจกับแลมปกติฮะ แต่แรงทั้งคู่ฮะ ไปฮะ อุ้ยอุ้ยไม่มีปานีแบบภาพไวมาก <laughs> อุ้ย ลู่ลงลู่ลงอ้าวแต่ แลมคันนี้โอ้โหซิ่งได้ปกติครับทุกคน โอ้โหแค่ล้อพังนิดหน่อยฮะโซ่พันล้อไปนิดหน่อยแล้วเละแล้ว โอ้โห โอ้โหทุกคนนี่มันบิ๊กฟุตเลย <laughs> โคตรใหญ่เลยโอ้โห โอ้โห โอ้โหรอดไหมเนี่ย อ่ะลองดูฮะ โอ้โหรถบิ๊กฟุตเนี่ยผมยังไม่ได้รีวิวทุกคนที่ดูกันเลยนะไอ้คันเนี้ย โอ้โหแล้วโซ่ยังยาวยังยาว เอาละทุกคนนะ เฮ้ยอุ้ย โว้ ฮะ อุ้ยอุ้ย ลากลงไปเลยฮะ โอ้โห โซ่ตึงกับเสาไอ้นี่ไว้ฮะโอ้ยนี่ ล้อใหญ่มากใครอยากดูรถบิ๊กฟุตผมรีวิว EP หน้านะมีหลายคันเลยนะคอมเมนต์บอกกันได้ครับ โอ้โหโคตรเอาเรื่อง โอ้โหปอร์เช่911 กับ Dodge Challenger ฮะปอร์เช่911ฮะ ไปฮะทางน้ำกันบ้างเบื่อทางบกแล้วโอ้ยเอาโซ่ดึงไปด้วยกันเลยนะฮะ โอ้ยเฮ้ยมันเสยตูดกันว่ะ เฮ้ย โอ้ ยังสวยฮะ โอ้ยเอ้ยดอทก่อนเลยฮะแต่ปอร์เช่ไปนู่นแล้ว โอ้โห โอ้ยปอร์เช่ยังอยู่ในน้ำอยู่นะโอ้โห มากับโซ่ครับ โอ้โหลงป่าไปเลยครับสำหรับปอร์เช่ โอ้โห ภาพเวียนหัวมากเมื่อกี้ ไปดูดอสกันบ้างฮะโอ้โหดอสยังไหลอยู่นะฮะ แหมเอาโซ่มาเกี่ยวตึงกันลงทางน้ำก็ดูรู้สึกแปลกๆดีนะ ใช้ได้เลยฮะสภาพ ยับ โอ้โหรอบนี้ฮะรถบิ๊กฟูดทุกคนมาดูกันนะว่ารถบิ๊กฟูดเนี่ยเจอทางน้ำแบบที่ยังเชื่อมโซ่กันอยู่เนี่ยจะเป็นสภาพยังไงนะ นึกสภาพไม่ออกฮะ ลองดูนะ ลองดูนะไปพร้อมๆกันนะ3 2 1ฟู โอ้ยโอ้ยแม่งตีลังกาเลยฮะโอ้ โหเร็วมากฟิวโอ้ย ดูฮะโอ้โหแล้วมันก็ต้องดึงโซ่กันไปฮะ โอ้โหโอ้โหยังดึงกันอยู่ฮะช่วยกันนะโอ้โห รถบิ๊กฟูเล่นในน้ำตีมากครับทุกคนโอ้โหโซ่สมานฉันท์กันมากฮะช่วยกันดึงอยู่ฮะ โอ้โหยังไม่ยอมให้ต่อจากขอบรางครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเริ่มออกแล้วเว้ยโอ้ โอ้โห เละเทะหน้าดูฮะโอ้โหโซ่ดึงกันอยู่นะ โอ้โหดูว่าโซ่เหนียวมากครับสำหรับรถบิ๊กฟูทะยานน้ำ โอ้โหสภาพ ดูไม่ได้นะ โอ้โห หักหัก โอ้โห ดูนะสภาพลงข้างล่างมีต้นไม้ โอ้โหต้นไม้ JPG ไม่ได้มันดูแบนๆอย่าง <laughs> เดี๋ยวข้องใจกับต้นไม้ นี่ต้นไม้อะไรของมึงวะเนี่ยทำไมมันดูแปลกๆวะ โอ้โห ต้นไม้ JPG <laughs> ใครมาตัดไปครึ่งหนึ่งวะเนี่ย เอาละฮะพอดีว่ามีน้อง FC ขอเข้ามานะครับชื่อน้อง AGT KG 4161 4161 นะฮะพี่อยากให้เอารถชนกับเครื่องบินนะฮะจัดให้ตามคอมเมนต์ที่ขอครับเอามาเลยฮะรถ G Class นะฮะน้องไม่ได้บอกเครื่องบินไหนพี่เลยจัดเครื่องบินเล็กมาให้แล้วกันมาฮะให้ G Class มาเลยฮะส่วนผมก็จะขับเครื่องบินชนนะฮะ ประสานงาไปฮะ เอาละ สนุกกันแน่ฮะเครื่องบินเวนรถฮะตามคอมเมนต์ที่ขอเข้ามา จะชนได้หรือเปล่าเดี๋ยวลองดูนะฮะ โอ้ เอาละฮะ เอาเว้ย เฮ้ยโอ้ย จีคาร์ด โอ้โหชนเกี่ยวเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะ จัดไปฮะตามคอมเมนต์ที่น้องขอมาดูสภาพจีคาร์ดยับเยินฮะ เครื่องพัง อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเป็นของน้องทวัชชัยนะฮะขอเข้ามาพี่เต้ยครับเอารถยาวปะทะกับเสาเหล็กกันชนได้ไหมจัดให้ครับนี่รถคนนี้ใช่ไหมน้องที่น้องขอมา จัดให้ฮะพี่ใส่น้อยให้เลยฮะ คือเพิ่งเล่นไปรถคันยาวคันนี้นะ จัดให้ตามคำขอครับใครที่คอมเมนต์อยากดูอะไรนะฮะถ้ามันทำได้ผมทำให้ทุกคนได้ดูแน่นอนคอมเมนต์มาบอกกันได้ครับ โอ้โหนี่แบบดั้งเดิมนะ โอ้โหไปฮะ ความเร็วได้เท่าไหร่วะเนี่ย130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะตอนนี้ เดี๋ยวลองเอาใส่แบบโทโบได้ไหมนี่ดูไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ ดูนะฮะ เฮ้ยโอ้โห ยับฮะข้างหลังหลุดตามสภาพโอ้โห เดี๋ยวเอาใส่แบบเจตโต้ด้วยนี่พี่แถมให้น้องคนเมื่อกี้ด้วยฮะใส่แบบเจตโต้นะรอบนี้โอ้โหสปูดบีทของเรา <laughs> สปูดบีท รอบนี้มันต้องไม่เป็นอะไร น้องๆดู อ้าวเสาหายไปไหนวะ น้องธวัชชัยอีกแล้วครับพี่เต้ยครับเอารถยาวมาชนกับรถบัสได้ไหมน้องน่าจะหมายถึงรถบัสคันนี้นะฮะโอ้โหนี่สองตอนที่ได้ไปเมื่อ EP ที่แล้วที่เราขนพม่าข้ามเมืองใช่ไหมมาแล้วฮะให้รถบัสมาเลยส่วนเราก็ นี่ฮะ จะเออเลยไหมเนี่ย โอ้โห ไปฮะโอ้ยเร็วแรงนะ เฮ้ยซึม error ไปสิไอเวรไอ <laughs> รอบนี้ฮะเราต้องไม่ slow ครับถึงจะไม่ error ดูฮะ ขอแบบจังๆนะตามที่น้องๆขอกันเข้ามา ไปฮะ จัดไปเลยน้องๆขอแบบไม่ slow motion นะ โอ้โห โอ้โหไม่ slow motion ถือว่าภาพใช้ได้ฮะ โอ้โห สวยงามครับข้างหน้ารถบัสนี่ยับนะฮะยู่เข้าไปเลย ผู้โดยสารมีหัวหลุด <laughs> หัวหลุดเข้ามาข้างนอก โอ้โห บางคนก็นั่งปลอดภัยฮะและเข็มขัดได้ดีฮะ ส่วนรถโอ้โหรถยาวเราเละครับจัดให้ฮะตามคำขอ FC เอาละครับผมเทสลาโมเดล3นะครับผม Long Range ฮะตัวนี้ก็ทุกคนอยากได้กันอยู่แล้วนะฮะรวมถึงผมเองด้วยนะฮะเป็นรถไฟฟ้าคันหนึ่งที่อยากจะลองขับดูสักครั้งหนึ่งเหมือนกันฮะเราเลยเอาลองไหลด่านนี้ดูมั่งฮะ ไปกันเลยฮะจะไปได้ไกลขนาดไหนฮะทางลงเนินรถไฟฟ้าโอ้โหนี่มะ ไม่มีเสียงตามสไตล์เทสลา โอ้ เร็วแรงทะลุนรกครับ จังหวะนี้ดูฮะจะชนถึงเป้าหรือไม่หรือจะไปไกลเกินกว่านั้น ไปรับชมพร้อมๆกันนะวิว เฮ้ยทิมหนาไหมไม่ทิมฮะโอ้โห แต่เละนะ โอ้โห แบนเลยฮะ สภาพมีด่านมาใหม่อีกแล้วฮะโอ้โห อันนี้เป็นแรมที่รู้สึกแปลกๆนิดนึงนะทุกคน มันมีหลายเนินให้เหินมากครับ ขอลองเหินเนินนี้ทุกคนได้ดูก่อนนะ มาดูนะฮะ ไหนฮะโอ้โหมีหมอกมีอะไรรถเต็มไปหมดเลย โอ้โหทางลงแม่งดีมาก พร้อมแล้ว ซิ่งกันไปเลย จะลงสวยไหมเนี่ย โอ้ยลงไม่ค่อยสวย โอ้โหถ้าลงสวยจะเป็นยังไงต่อว่าจะไปต่อได้หรือไง โอ้ย ยับ โหเอาหมอกออกปุ๊บท้องฟ้าดูมีสีสันขึ้นมาทันทีฮะขอรอตรงนี้นิดนึงฮะคนด้วยรถเทสลาของเรา โอ้โหโอ้โห <laughs> เมืองอะไรยังไม่ทำอะไรเลยล้อหลุดแล้ว โอ้โหไปดูฮะ ดูป้ายทะเบียนเป็น BMG ได้เหรอ ไปฮะ ลองลงดูทางนี้นะ โอ้โห ยังความยังโอ้โหแสงสะท้อนแสบตามาก ไปฮะ เร็วนะแล้วเทสลา รถไฟฟ้าบุกทางลงเนินนะ ไปกันเลยฮะอุ้ย เฮ้ยไปต่อได้ไหมเนี่ย โอ้โหมันต้องโชคดีจริงๆนะเนี่ยทางอย่างนี้ โอ้โหไม่รอดนะฮะ โอ้ยลงน้ำ มาทุกคนรอบนี้ฮะมาตกเขาโชว์คนดูกันบ้างฮะเทสลาเลยเทสลาตกเขาใครไม่เคยดูตกเขาอยากดูขับรถตกเขาคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้ฮะ เริ่มที่เทสลาก่อนนะโอ้โหสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น โอ้โห โป๊ะโอ้โห กระแทกโบ๊ะเดียวเปลี่ยนทรงเลยฮะเทสลา โอ้โหผมไม่ได้เล่นตกเขานานมาก บอกเลยว่ายับเยินโอ้โห จากรถกลายเป็นเบคอน ว้าว สภาพ